ก็กราบสวัสดีเลยนะครับทุกคนตอนนี้คุณก็อยู่ในเกมนอนสู้ผีนะครับซึ่งเรียกว่าเสียงของพี่นะมันอาจจะแปลกๆสักนิดนึงนะครับเพราะว่าพี่ไม่ค่อยจะสบายสักเท่าไหร่นะครับก็เรียกว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียกว่าทำธุรกิจกันนะครับโดยเราเนี่ยจะเป็นเจ้าของร้านตู้เกมนะครับโอเคนะซึ่งตอนนี้เนี่ยตังพี่ก็ได้มาประมาณสักหนึ่งแสนนะโอ้โหเรียกว่าเงินที่พี่ได้จากตอนนี้นี่ก็เป็นเงินที่พี่เรียกว่าทำงานมาตั้งแต่เด็กนะครับเรียกว่าตอนนี้พี่ก็มีเงินทุนประมาณหนึ่งแสนครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีนี่ครับหุ้นส่วนนะครับ <laughs> เป็นน้องผู้หญิงคนนี้นะครับที่เรียกว่ามานอนกับพี่นะแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาซื้อตู้เกมกากๆกันเลยนะครับนี่ไงซื้อตู้เกมนี่เห็นปะอ่าซึ่งเรียกว่าตู้เกมนี่มันเป็นตู้เกมที่เรียกว่าผมไปซื้อมาจากร้านมือสามครับโอ้โหหรือว่ามีแต่ร้านมือสองนะแต่อันนี้คือร้านมือสามเลยนะครับเพราะว่าตู้เกมอันนี้เนี่ยมันสามารถเล่นเกมกากๆได้เท่านั้นนะครับแต่เรียกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะค่อยอัพตู้เกมทีหลังนะครับนี่บาร์ซึ่งตอนนี้ผมก็ซื้อตู้เกมมาก่อนนะตอนนี้เราก็มีห้าตู้เกมแล้วนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะอัพตู้เกมของเราให้เรียกว่ามีสเปคตู้เกมที่แรงขึ้นนะโอ้โหเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะค่อยๆอัพตู้เกมให้มันแรงขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอัพตู้เกมตู้นี้นะครับเรียกว่าให้มันมีสเปคคอมที่แรงขึ้นนะทุยมันไม่ใช่คอมนะครับแต่มันเป็นตู้เกมนะอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนนี่อุ้ยอุ้ยตอนนี้ก็มีลูกค้านะครับโอ้ยใจเย็นนะครับลูกค้าเรียกว่า <laughs> ร้านของผมเนี่ยกำลังเปิดได้ไม่ถึง ห้าหก วันแล้วนะพี่โอ้โหเรียกว่าก็ต้องใจเย็นๆหน่อยครับคุณลูกค้านะโอ้โหเรียกว่าคุณลูกค้านี่คือโมโหมาเลยแบบว่าเฮ้ยกูอยากจะเล่นร้านเกมแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วแต่รอแป๊บนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหลูกค้าผมเยอะมากเลยอะไม่ว่าจะอ่าเป็นตู้เกมตู้ไหนนะก็มีลูกค้ามาจับจองอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ <laughs> ผมเรียกว่าตอนนี้มโนนะแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะนี่อัพโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีแรงอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยต้องช่วยหุ้นส่วนของเรานะครับเพราะว่าถ้าไม่มีหุ้นส่วนคนนี้เนี่ยผมก็จะไม่สามารถเรียกว่าซื้ออุ้ยอุ้ยใจเย็นพี่โอ้โหยิงคนแรงเนี่ยเฮ้ยจะตายมันจะตายจะตายอุ้ยนี่อุ้ยยิงแรงไปหน่อยตายเลย <laughs> เอาใหม่นะครับทุกคนโอ้โหหรือว่าเมื่อกี้เนี่ยคุณลูกค้ามันจะทำร้ายหุ้นส่วนของผมอะดิผมก็เลยจำเป็นที่เรียกว่าจะต้องปกป้องหุ้นส่วนของผมนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกหนึ่งเกมนะไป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  ฮ่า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 ทุกคนครับดูดิสิตอนนี้เรียกว่าผมก็มีตู้เกมเต็มร้านเกมของผมนะครับตอนนี้เรียกว่าก็ได้รองรับลูกค้าเนี่ยเป็นจำนวนมากๆเลยนะครับโอ้ยใจเย็นครับใจเย็นนะครับคุณลูกค้าเรียกว่าตอนนี้เนี่ยร้านเกมก็กำลังจะเรียกว่าปรับปรุงนะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะอัพตู้เกมของเราให้แรงขึ้นเลยนะครับคุณลูกค้านะเรียกว่ารอแป๊บนึงนะครับเพราะว่าลูกค้าของผมนั้นเยอะมากเลยอะเพราะว่าลูกค้าของผมบางคนเนี่ยเขามาจากกรุงเทพนะเรียกว่ามาต่อคิวที่เชียงใหม่ครับเรียกว่าโอ้โหบางคนนี่เขาไปต่อคิวจากกรุงเทพเลยมาเลยนะครับเพราะว่าคิวมันยาวมากเลยเออหรือว่าต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าความขี้โม้ของผมนี่ <laughs> โคตรเยอะเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะอัพตู้เกมของเราให้เยอะขึ้นมากเลยนะเออเป็นยังไงล่ะตอนนี้เนี่ยดูจากหุ้นส่วนของผมแล้วก็ เฮ้ยพี่มึงซื้อตู้เกมหน่อยก็ได้นะฮัลโหลเฮ้ยแบบนี้อ่าโอเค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  <laughs> ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้หุ้นส่วนคนใหม่นะครับนี่ก็เป็นน้องอืมเป็นน้องหรือเป็นป้าเนี่ยทำไมหน้าพี่เขาเคร่งเครียดเหลือเกินนะ <laughs> โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมานี่อัพตู้เกมของเราให้นี่ครับมีความแรงมากขึ้นเลยนะอ่ะเป็นยังไงล่ะพี่ผีโอ้ยใจเย็นใจเย็นครับคุณลูกค้าใจเย็นนะครับคุณลูกค้าโอเคไปก่อนนะซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหตู้เกมของผมก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเนี่ยเยอะมากๆเลยครับเรียกว่าเฉลี่ยเนี่ยต่อหนึ่งวันเนี่ยก็ประมาณอ่าห้าแสนคนนะที่เรียกว่ามาเล่นร้านเกมของผมนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าโอ้โหผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยร้านเกมของผมมันฮอตมากเลยครับทุกคนอ่ะเป็นยังไงล่ะ <laughs> โอ้โหตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะอัพตู้เกมของเราให้แรงมากขึ้นเลยนะครับซึ่งตู้เกมเนี่ยมันอัพได้ถึงตอนไหนนะแป๊บนึงนะอ่าตู้สีเขียวใช่ปะนี่ตู้สีเขียวตู้สีเขียวนี่ครับทุกคนเรียกว่าเราก็อัพตู้เกมตู้นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเรียกว่าเรียกว่ายังไงมันเป็นเวอร์ชั่นที่เรียกว่าเล่นลื่นที่สุดในโลกนี้แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีร้านเกมที่ไหนเนี่ยจะสู้ร้านเกมของผมได้แล้วนะแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะอัพตู้เกมของเราต่อเลยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยว่าเสียงของผมมันอาจจะแปลกมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าผมเจ็บคอด้วยนะแล้วก็คันคอด้วยนะครับเรียกว่ายิ่งพูดมากเท่าไหร่นะยิ่งเจ็บคอเท่านั้นนะครับทุกคนเรียกว่าเสียงมันอาจจะแปลกๆนะสำหรับน้องๆก็ที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ก็เฮ้ยพี่ครับทำไมเสียงพี่มันแปลกจังเลยอ่ะหรือว่าพี่เอ้ยหรือว่าพี่ใช่สการ์เล็ตบอยคนเดิมนี่เลยเปล่าครับซึ่งก็อยากจะขอบอกนะว่าใช่ครับพี่เรียกว่าเป็นพี่สการ์เล็ตบอยคนเดิมนะครับแต่เรียกว่าเสียงมันอาจจะแบบเจ็บๆหน่อยนะเออไม่ใช่ดิเสียงผมอาจจะแปลกๆนะแต่คอกูเจ็บตอนนี้โอ้แล้วก็ดูคุณลูกค้าตอนนี้ครับ <laughs> ใจเย็นๆนะครับคุณลูกค้าตอนนี้เนี่ยร้านเกมของเราก็เรียกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าคนรอเล่นเนี่ยก็เยอะโคตรๆเลยนะตอนนี้เรียกว่าผมทำตัวไม่ถูกนะครับตอนนี้เรียกว่าผมก็กำลังจะเป็นเศรษฐีพันล้านนะครับน้องๆอ่าเป็นยังไงล่ะ เรียกว่าธุรกิจอ่าการเรียกว่าที่เราจะมาเรียกว่าเปิดร้านเกมแบบนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสค่อนข้างที่จะเจ๊งได้นะครับแต่ว่าด้วยที่เรียกว่าผมเป็นหลานของโรเบิร์ตไอน์สไตน์นะเรียกว่าผมก็มีมันสมองมากพอนะครับที่จะทำให้ร้านเกมของผมนั้นเรียกว่ามีความยั่งยืนมากขึ้นนะตอนนี้เรียกว่าร้านเกมของผมก็ได้เรียกว่าเป็นที่นิยมมากๆแล้วนะก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยก็ติดเป็นโอ้เรียกว่าตอนนี้เนี่ยก็ติดหนึ่งในสิบเรียกว่าเศรษฐีที่เรียกว่ามาแรงที่สุดในโลกของณตอนนี้นะครับเรียกว่าเป็นเศรษฐีสการ์เล็ตบอยนี่เองทุกคนเห็นปะเงินของผมคือแบบโอ้โหเยอะมากๆเลยอะตอนนี้ก็กำลังจะทำรายได้มากที่สุดเป็นอันดับของโลกเลยนะครับตอนนี้ก็เจ็บคอมาเลยขออนุญาตไปไอก่อนนะ มาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะอัพตู้เกมของเราเนี่ยให้แรงที่สุดแล้วนะตอนนี้โอ้โหเริ่มเป็นสีส้มแล้วนี่ไงเป็นสีเหลืองแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็มีคุณลูกค้าก็มาบอกว่าเฮ้ยกูรอมาสิบปีแล้วเพื่อนกูยังไม่ได้เล่นร้านเกมนี่เลยอ่ะกูมาเป็นสิบรอบแล้วอ่ะพี่พี่เปิดให้ผมเข้าไปเล่นหน่อยได้ไหม <laughs> หรือว่าต้องขออภัยจริงๆนะครับคุณลูกค้าเพราะว่าร้านเกมของเราเนี่ยเรียกว่ารับที่เรียกว่าลูกค้าที่มีเงินเท่านั้นนะหรือว่าถ้าเป็นลูกค้าที่แบบไม่มีเงินผมก็ไม่รับหรอกนะ <laughs> คุณลูกค้าคุณลูกค้าครับอุ้ยอุ้ยผมขอโทษครับคุณลูกค้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับคุณลูกค้าหรือว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ทำตัวไม่ถูกแล้วนะเพราะว่าโอ้โหดูว่าดูดิทุกคนดูสิครับ <laughs> ตู้ game ของผมยังเยอะอะโอ้โหเจ๊เคมันต้องฟักโคกเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัพตู้ game ของเรานี่ไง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 ครับทุกคนนะเป็นยังไงล่ะตู้ game ของผมเริ่มเป็นสีเขียวนะโอ้โหตอนนี้ก็เริ่มเป็นหลากสีมากขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะได้ตู้ game เป็นสีฟ้ามากเลยอะนี่ไงเฮ้ยได้แล้วนะตอนนี้เนี่ยตู้ game ของเราก็เป็นสีฟ้าอยู่สามเครื่องแล้วนะเฮ้ยเป็นยังไงล่ะโอ้โหตอนนี้หุ้นส่วนของเราเนี่ยก็เรียกว่ามีเรียกว่าตู้ game เนี่ยเห็นปะซึ่งเรียกว่าผมก็ได้แบ่งปันเงินเล็กๆน้อยๆนะครับเรียกว่าเอาไปให้หุ้นส่วนของผมแหละว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ได้แบ่งรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยให้กับหุ้นส่วนของผมนะครับเพราะว่าหุ้นส่วนของผมนี่ก็บอกว่าเฮ้ยพี่ครับผมก็อยากมีรายได้มานะคือแบบโอ้โหพี่แบบทำร้าน game แบบรวยโคตรๆขนาดนี้เนี่ยพี่ก็มีเงินเก็บมากแล้วตอนนี้ก็ให้หุ้นส่วนของผมได้มีเงินมากนะครับตอนนี้เรียกว่าผมก็เรียกว่ารวยเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกเลยครับเรียกว่าเรียกว่าผมตอนนี้เนี่ยผมว่าผมจะไปซื้ออ่าดาวอังคารนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะไปกับผมเนี่ยก็เรียกว่าโอนเงินมาให้ผมประมาณสักพันล้านนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่อยากจะไปกับผมเนี่ยผมก็จะรับไปทันทีเลยนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังทำอาเจรจากับอามะนาวต่างนุชนะครับตอนนี้เนี่ยเรียกว่าก็ได้ โอ้เรียกว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้เจรจาเกินครึ่งแล้วนะครับตอนนี้มนุษย์ต่างดาวก็บอกว่าก็แบบว่าถ้าอยากจะมาอยู่เมื่อไหร่เนี่ยก็เรียกว่าโทรมาบอกเขานะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังจะย้ายไปอยู่นะครับโอ้เรียกว่าทุกคนเนี่ยอยากจะย้ายไปอยู่กับผมหรือเปล่านะตอนนี้เนี่ยอาเป็นยังไงล่ะโอ้เรียกว่าธุรกิจของผมนั้นมันช่างเรียกว่าร่ำรวยเหลือเกินนะแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเรียกว่าจ้างป้อมยามที่เก่งที่สุดในโลกนะซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังจะไปจ้างป้อมยามมาจากที่ว่าดาวอังคารนะเห็นปะทุกคนเนี่ยโอ้โหโคตรเท่โคตรเก่งเนี่ยอาเป็นไงล่ะอ่ะมาดิอุ้ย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 จะตายนะครับจะตายนะครับไอ้ลูกค้านี่ไอ้ลูกค้านี่หัวกลวยเฮ้ยยังไม่ตายเหรอเนี่ย เฮ้ยทำไมลูกค้าคนนี้มันโหดจังเลยอ่ะ <laughs> ใจเย็นๆนะพี่โอ้หรือว่าตอนนี้เนี่ยตู้ game ของผมก็โอ้โหอภิมหาโคตรแรงนะครับเรียกว่าสามารถเล่น game สิบ ดี ได้นะโอ้โหเรียกว่าบางร้าน game เนี่ยยังเล่นได้แค่ สาม สี่ ดี ไงแต่ตัวนี้เนี่ยของผมสามารถเล่นได้เป็น สิบ ดี แล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆคุณลูกค้าคนนี้มันเจ็บมากเลยอะ ชนะปะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนเป็นไงล่ะตอนนี้เรียกว่าผมก็ได้ย้ายไปอยู่ดาวอังคารแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับโอ้ซึ่งว่าคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะแปลกหน่อยนะครับเพราะว่าเอ่อเรียกว่าผมป่วยนะครับก็ตอนนี้เจ็บคอมากนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ บ๊ายบาย